อากาศดีครับวันนี้ มันเป็นอะไรที่แบบว่า น่าที่จะ เดินเล่นครับ นี่แหละครับเขาเรียกว่าศาสตร์และศิลป์ ในข้างถนน เพียงแค่คุณมีความสามารถ อยู่ที่ไหนอยู่ซอกไหนอยู่มุมไหนของ โลก คุณก็ยังเป็นเพชร เชิญครับ